คนวันนี้ก็มาอยู่กับแดน Roblox เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านคู่แข่งนะครับ ผมเลือกเป็น RPG ปืนไฟนะครับ แล้วก็เลื่อยแล้วก็ระเบิดนะครับ อันนี้คือเซตผมนะครับ มาดูกันว่าผมชนะไหม ครับมาครับอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ห้องผมแหลกไงนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปบูตเกมมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้ทำไงRPG ไปเม็ดนึงเม็ดนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมจะแพ้นะ ไงล่ะ ไม่ได้ตึงเลยหรอก ไปครับตาที่สองแล้วครับ มาเล่นคอมนะครับผมเล่นโทรศัพท์ มาดูกันครับว่าผมชนะไหมตานี้ เฮ้ยข้างหลังผมแล้วทำไง นี่ยิงแล้วก็โดดไปก่อนแล้วมันยิงผมแล้ว ยิงไม่เลย ไปเลย โอ้ยแหลกนะครับ เพราะว่าถ้าผมยังไม่ได้บูตเกมนะครับ โดนไป50โดนไป50โดน100โดนหัวด้วย เอาเรื่อง ไปครับไปดูกันต่อ ถือระเบิดแล้วปาไปไหนปาไปนู่นโดนไหมไม่โดน มันปาระเบิดมาเดี๋ยวผมหลบได้ จังหวะนี้ทำไงมันใช้ RPG เหมือนผมเลย ไม่นะ ยิง ไม่ยังไม่โดนเลย ผมแพ้ครับตานี้ มาตาที่3แล้วครับผมชนะไหม เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันใช้ RPG โดนหัวไป โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่โดนเลยครับ โดนไหมโดนไหม แตก มาครับ ตาที่4แล้วครับ มาดูกันว่าผมชนะไหม ไม่โดน เอ้ย มันใช้เลื่อยตัดผมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะรอดไหมเนี่ย รู้กัน แตก มาดูรอบสุดท้ายว่าจะชนะไหม ยิงยิง ไม่โดนอ่ะ ยิงยิง โอ้ยไม่โดนไม่โดน เออไม่นะไม่นะ ผมแตก ไม่น่าเลย โอ้ ปาระเบิดไป โดนไหมไม่โดนมาแล้วมาแล้ว ยิง ปืนติดไฟมา เรียบร้อยเรียบร้อยเจ็บเจ็บ ยิง โอ้ไม่ <sighs> เราชนะไหมมาดูกัน โอ๊ยมาอีกแล้ว เอามันไปไหนแล้วน่ะ มันไปแล้ว เฮ้ยยิงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย ยิง ยิง เรียบร้อยโดน เรียบร้อยแตก ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ